Tang. Tang.
สภาพร่างกายของนายยุทธศักดิ์ธนวันหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเชฟแต่ง ยู เอส เอ พ่อครัวคนไทยในสหรัฐที่อยู่ในความดูแลของแพทย์ในโรงพยาบาล เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลานั้นเชฟแต่งเริ่มมีอาการตอบสนองได้บ้างในช่วงเพิ่งฟื้นจากการผ่าตัดช่วยชีวิตหลังจากที่เขาล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกและหมดสติไปนานกว่า สอง เดือน
แต่งเป็นไงเนี่ยถ่ายวิดีโอให้แม่ดูเนาะ
วิดีโอนี้คือคลิปที่เพื่อนสนิทสามารถบันทึกและส่งไปให้ญาติที่เมืองไทยได้รับทราบอาการก่อนที่ทางโรงพยาบาลจะประกาศงดเยี่ยมโดยเด็ดขาดเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้หลังจากนั้นเชฟแต่งต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์โดยลำพังมาตลอดช่วงที่ผ่านมา
มันมีช่วงที่ที่เราเหมือนเรากำลังใจเราดีขึ้นมาช่วงตอนที่หนูแจ้งว่าน้องสาเราเห็นน้องสามารถที่จะขยับมือได้แบบนิดนึงแล้วก็บอกให้อ้าปากก็อ้าปากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงที่เขาเหมือนรู้แล้วก็เพื่อนที่เข้าไปอ่ะเขาบอกว่าอ้าแตงกำมือเขาก็กำมือกำมือได้แล้วเหมือนเขามีการตอบสนองอะพี่แต่พอช่วงหลังมาจากเนี่ยหนูยังไม่เห็นน้องเลย
เดือนประมาณเดือนหนึ่งนะครับที่โควิด
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วอะค่ะเพราะว่าเขาไม่ให้เยี่ยม
รุนแรงมากเขาห้ามเยี่ยมเด็ดขาดเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับเวอร์วังอลังการเหมือนเดิมครับวันนี้
ยุทธศักดิ์เป็นพ่อครัวคนไทยในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่กรุงวอชิงตันเป็นที่รู้จักอย่างมากบนโลกออนไลน์ในฐานะเจ้าของเพจทำอาหารครัวแต่งสีมณีเด้ง
ฝากกดติดตามกดไลค์เพิ่มของนะครับ เชฟก็จะเติมน้ำน้ำซุปไปนิดนึง เข้าไปครับตามเข้าไป
มียอดผู้ติดตามหลายแสนคน
เพื่อนวันนี้กลับมาพบกับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับเวอร์วังอลังการเหมือนเดิมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกด
แต่โชคร้ายจากการล้มป่วยหนัก ทำให้เขาต้องรับการผ่าตัด
subscribe
และรักษาตัวในห้องผู้ป่วยหนักฉุกเฉินในอเมริกาเพียงลำพัง และไม่รู้สึกตัวมาตลอด สาม เดือนที่ผ่านมา
เขาแจ้งแค่ว่าคุณให้ให้เอาให้คือต้องการให้นำออก
ให้นำออกจากโรงพยาบาลนะครับ
โรงพยาบาลเพราะว่าตอนนี้
เพราะว่าเขาต้องการใช้ห้อง
ใช่ให้กับ
เพราะว่าผู้ป่วยวิกฤตเขาเยอะครับตอนนี้
ใช่ค่ะแล้วก็
เพราะว่าเชฟแต่งเขาไม่สามารถอาการเขาเนี่ยไม่สามารถจะรักษาให้ต่อไปได้แล้วคือทรงตัวอยู่ต้องไปพักฟื้น
คือพ้นวิกฤตแล้วอะพี่พ้นวิกฤตแล้วต้องมันต้องเข้าสู่ฟักฟื้นแล้วอะค่ะเขาให้คือข้อเสนอมาว่าเอ่อถ้าไม่เอากลับก็ต้องให้ญาติที่เท็กซัสจะส่งมาให้ญาติที่เท็กซัสดูแลแต่ญาติที่เท็กซัสอะค่ะก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้วันนั้นที่เขาแจ้งผ่านทางกงสุลด้วยที่ที่พี่ปอนก็อยู่ในสายอะเขาแปลให้อะค่ะเขาบอกว่าเขาจะแบบประมาณว่าจะเอาสายออกซิเจนออกเลยคือให้ให้ให้น้องไปเลยอะค่ะเออ
เป็นช่วงพักฟื้นนะครับ เป็น
ก่อนหน้านี้สราวุธและสุดสวาทพี่ชายและพี่สาวพยายามขอวีซ่าเดินทางเข้าสหรัฐเพื่อมาดูแลน้องชายที่ป่วยหนัก แต่ถูกปฏิเสธวีซ่าด้วยเหตุผลบางประการ
ไม่ผ่านพี่รอบแรกคือไม่ผ่านหนูก็หนูก็ติดต่อไปทางสถานกงสุลที่อเมริกาแจ้งพี่เอ่อพี่เจ้าหน้าที่อะค่ะทำพี่เขาก็พยายามที่จะช่วยอะค่ะ ให้แล้วหนูก็ทำขอเอ่อไอ้ report การรักษาตัวของน้องอะไปยื่นอีกรอบสองทางพี่ปอนก็บอกว่าให้ลองไปยื่นอีกอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็ไม่ผ่านอีกที <laughs> ก็ได้รับการปฏิเสธมาหนูก็คิดว่าหนูเข้าใจว่าน้องหนูไปแบบผิดไม่ถูกต้องอะค่ะมันก็อาจจะแบบเป็นการ overstay อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมันอาจจะมีส่วนเพราะเราเป็นนามสกุลเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็หนูก็เข้าใจตรงตรงนี้
ประเด็นสำคัญที่พบว่าเชฟแต่งเดินทางเข้ามาอาศัยและทำงานในสหรัฐ โดยไม่มีสถานะการตรวจคนเข้าเมืองที่ถูกต้องมากว่า สิบหก ปี และไม่มีหลักประกันสุขภาพขั้นพื้นฐาน ทำให้ทางเลือกในการช่วยเหลือในขณะนี้ กลับมีไม่มากนัก
มีอีกอันนึงคือ nursing home ซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์อะค่ะแต่
ตอนนี้เขาก็เต็มไม่ไม่รับอะครับ
เขาก็ คือเขาไม่รับอยู่แล้วพี่เขาไม่รับเลยตั้งแต่ช่วงแรกเพราะว่าเขาบอกว่าเขาแจ้งว่าเชฟไม่มี
ถึง
insurance ไม่มีไม่มีอะไรเลยอะเขาเลยไม่รับแล้วก็ตอนเนี้ยเออมันเป็นวิกฤตโควิดด้วยเขายิ่งไม่รับใหญ่เลยค่ะพี่
คุณยุทธศักดิ์ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสุขภาพของรัฐบาลสหรัฐนะนะคะก็ก็ในอาการปัจจุบันเนี่ยยังทำให้ยังไม่สามารถเข้าไปเข้าระบบในเวชศาสตร์ฟื้นฟูได้ สถานะณปัจจุบันที่ได้รับแจ้งมาก็คือระบบทางประสาทไม่ไม่ค่อยดีขึ้นนะคะการเคลื่อนไหวร่างกายยังไม่ได้ก็ยังไม่สามารถนั่งรถเข็นได้นะคะจากการหารือกับทางญาติของทางคุณยุทธศักดิ์เนี่ยทางญาติประสงค์ที่จะนำคุณยุทธศักดิ์กลับไปรักษาต่อที่ประเทศไทย ซึ่งทางโรงพยาบาลมีความกังวลในแง่ของการเดินทางว่าจะเดินทางได้โดยเป็นการเดินทางทาง Air Ambulance เท่านั้นนะคะทางสถานเอกอัครราชทูตก็ประสานกับทางครอบครัวรวมทั้งหาข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางโดย Air Ambulance ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะคะขณะนี้ก็ได้แนะนำทางญาติคุณยุทธศักดิ์ให้ประสานทางกระทรวงการต่างประเทศอีกทางหนึ่งด้วยเพื่อที่ว่าเข้าข่ายของการขอรับการช่วยเหลือนะคะเพื่อนำคนไทยเดินทางกลับประเทศนะคะตามระเบียบของราชการที่เกี่ยวข้อง
เงื่อนไขการเดินทางระหว่างประเทศในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มความยากลำบาก และเพิ่มค่าใช้จ่ายจากสภาวะปกติหลายเท่าตัว แต่ดูเหมือนว่าการพาเชฟแต่งเดินทางข้ามโลกกลับประเทศ จะถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดและเป็นไปได้อย่างมากที่สุดแล้วในขณะนี้
แล้วด้วยที่ตอนเนี้ยมันมันเป็นช่วงวิกฤตใช่ไหมคะที่มีโควิดด้วยอะพี่ไอการสายการบินทุกสายที่เป็นที่ต้องเดินสายการบินพาณิชย์อะค่ะมันก็เขาก็ไม่รับเลยแล้วแพทย์เขาก็แจ้งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะว่าขอเป็น
โควิดครับ
privacy คือถ้าจะให้กลับเขาจะเซ็นให้กลับก็ต่อเมื่อเชฟนั่งนั่งเครื่องเป็น privacy มาแล้วก็มีหมอพยาบาลแล้วก็เครื่องมือครบ
คือเป็น เป็น air ambulance เท่านั้นครับเขาถึงจะยินยอมเซ็นให้ให้เชฟเดินทางกลับ
ใช่ค่ะ ให้เชฟขึ้นให้เชฟขึ้น
แม้จะมีเวลาไม่มากนักจนถึงสิ้นเดือนนี้ที่จะต้องย้ายออกจากโรงพยาบาล แต่ครอบครัวของเชฟแต่งยังคงมีความหวัง และยังคงทำทุกวิถีทางที่ต้องการจะพาเชฟแต่งไปรักษาตัวที่บ้านโดยเร็วที่สุด
หวังบายเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับเนี่ยแชร์ไปเพจเชฟเพื่อเชฟเพจดังๆเชฟจะได้ไปออกรายการทีวีครับ
พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ
คือเป็นความใฝ่ฝันของเชฟคือจากเด็กบ้านๆคนหนึ่งอะถ้าเกิดได้ไปออกรายการทีวีแล้วแบบมันปังขึ้นมาเชฟก็อยากเปิดร้านอาหารที่เมืองไทยครับเพื่อนๆแบบไปอยู่กับพ่อกับแม่เราอยู่อเมริกามาสิบห้าปีแล้วเราแบบเออห่างมานานแล้วแล้วอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยก็แบบขอขอบคุณไว้นะตรงนี้นะครับเพื่อนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ